วัสดีครับ ยามเช้ามื้อนี้ครับ หลังจากฝนตกลงมาอย่างหนักเนาะพี่น้องเนาะ มาหาเห็ดเผาะคือเก่าครับ ลุงไก่ก็ได้หลายเติบเลยครับ มาแต่ 6 โมงนะครับ ประมาณนี้นะครับ กิโลหนึ่งได้แล้วครับพี่น้องเนาะ หานำกันครับ ฝนตกมันจะหาง่ายนะพี่น้องเนาะ นี่ จะเห็นเป็นดอกเป็นดอกขึ้นมาเลยครับ ครับ สำหรับทุกคนมื้อนี้ก็สิได้หลายเนาะ ไผก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกครับ จะหาง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เคนนะครับ บางอันก็เป็นฝังดินอยู่นะพี่น้อง ครับ ฝนตกจะหาง่ายครับ เห็นเลยครับ ไม่ต้องเขี่ยครับ พี่น้องเขาก็มาหลายอยู่ครับ ออกเลาะก้อนหินครับ ประมาณนี้นะครับผม พี่น้องมาหาเห็ด เบิ่งของพี่น้องคนที่ได้เห็ดละโงกนำเนาะ กำลังออกอีก 2-3 มื้อครับ เห็ดละโงกออกแน่นอนครับผม โคกบ้านคาแวครับ ลุงไก่ก็บ่ได้เห็ดละโงกนำเขาดอก เห็ดละเผาะเอาแล้วครับ หาต่อไปครับ ฝนตกหาง่ายครับ เห็ดเผาะมันจะเห็นเลยครับ ดอกขึ้น โอเคครับ รูบึ้งพี่น้อง รูบึ้ง ฮูบึ้งครับ ครับผม มื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ลุงไก่ก็สิได้เมือเฮ็ดงานแล้วครับ ถ้าบ่เฮ็ดงานที่หาได้หลายกว่านี้อยู่ครับนี่ อันนี้ก็ได้ประมาณจักกิโลหนึ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ หา 6 โมงไปหา 2 โมงครับ 2 โมงกว่า เข้างานครับ ขอบคุณครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนครับผม ขอบคุณมากครับ